Hello, my students. Welcome to English class with Teacher ผักบุ้งพิชการ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ ในวันนี้ค่ะรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็มาพบกับคุณครูผักบุ้งเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปกิน <laughs> เพราะว่าเราจะเรียนเรื่อง delicious food อาหารที่น่าอร่อยใน unit ที่ หก นะคะ ว่าแต่เอ๊ะอาหารที่แสนอร่อยที่เราจะได้เรียนและรู้จักต่างๆกันในวันนี้มีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ แต่เช่นเคยนะคะ เราก็ต้องมาทบทวนความรู้จากที่ได้เรียนเมื่อชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้พานักเรียนเรียน grammar แล้วก็บทสนทนาใช่ไหมคะว่าการถามเกี่ยวกับสถานที่ที่คุณเคยไปเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะทบทวนกันให้นักเรียนนะคะ อ่านออกเสียงหรือเปล่งเสียงออกมาตามคุณครูด้วยนะคะ จะได้เป็นการทบทวนค่ะคำถามถามว่า Have you ever been to Pattaya? Have you ever been to Pattaya? แปลว่าอะไรคะคนเก่งอ่ามีนักเรียนหลายคนตอบว่า คุณเคยไปที่พัทยาหรือไม่ พัทยาก็คือสถานที่หนึ่งของที่อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนตอบความเป็นจริงเลย นักเรียนเคยไปพัทยาหรือไม่คะอ่าถ้านักเรียนจะตอบว่าหนูเคยไปนักเรียนจะต้องพูดว่าอะไรเอ่ย Yes, I have หรือถ้านักเรียนไม่เคยไปนักเรียนก็จะพูดว่า No, I haven't อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนเคยไปนักเรียนจะต้องตอบว่าอะไรคะ Yes, I have เก่งมากค่ะ แต่ถ้านักเรียนไม่เคยไปนักเรียนก็จะต้องตอบว่า No, I haven't ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้กันเลยนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารู้จักอาหารชนิดต่างๆของแต่ละประเทศใน unit ที่ หก กันว่า อาหารมีอะไรบ้างที่จะได้เรียนและรู้จักออกเสียงอย่างถูกต้องนะคะกับ delicious food อาหารน่าอร่อย ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ระวังด้วยนะคะคำเตือน บทเรียนนี้มีคำเตือนคือเรียนไปหิวไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูชนิดแรกกันดีกว่าค่ะกับ dim sum dim sum อีกทีหนึ่งนะคะ dim sum หรือภาษาไทยที่เราพูดว่าติ่มซำนั่นเองนะคะ ก็เป็นอาหารประเภทนึ่งใช่ไหมคะ จะมีทั้งซาลาเปาขนมจีบฮะเก๋าต่างๆแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าติมซำติมซำหรือติ่มซำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารต่อไปกันเลยนะคะ เอาละต่อมา burger Burger ออกเสียงตามคุณครูด้วยค่ะนักเรียน Burger Burger ก็คือเบอร์เกอร์นะคะ จะมีทั้งจะเป็นขนมปังประกบกันแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งตรงกลางก็จะมีทั้งผักแล้วก็มีเนื้อ เนื้อนี่ก็จะมีหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นปลา เนื้อวัว หมูหรือไก่นะคะ เราเรียกว่าเบอร์เกอร์ ต่อไปเลยค่ะกับ kimchi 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 หรือภาษาไทยที่เราเรียกว่ากิมจินั่นเองนะคะต้องบอกนักเรียนอย่างนี้ก่อนมันเนื่องจากว่าอาหารนะคะเป็นศัพท์เฉพาะดังนั้นบางคำก็จะมีทั้งคำทับศัพท์ไปเลย หรือเป็นคำที่เราประเทศไทยนะคะได้บัญญัติขึ้นมานะคะ อย่างเช่นกิมจิก็คือเป็นคำทับศัพท์ของคำว่ากิมจิค่ะ ซึ่งกิมจินะคะก็จะเป็นเหมือนผักดองประเภทหนึ่งใช่ไหมคะของประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ ก็จะมีรสชาติแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารต่อไปเลยนะคะกับ larb larb หรือลาบนั่นเองค่ะ ทับศัพท์เหมือนกัน larb นะคะ ลาบนะคะก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ เป็นของเอ่อประเทศลาวใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีหลายลาบเลยทั้งลาบหมูลาบไก่ลาบเนื้อ หรือต่างๆ หรือทุกวันนี้นะคะ คนก็จะชอบเป็นอาหารแบบวีแกนนะคะ ก็คือเป็นผักก็มีนะคะ คือเขาไม่รับประทานเนื้อ อันนี้อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมา อันนี้ลาบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารต่อไปกันค่ะกับ noodle soup noodle soup noodle soup ก็คืออาหารประเภทเส้นที่เป็นซุป เราจะเรียกรวมถึงก๋วยเตี๋ยวหรือเฝอก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ราเมนหรือไม่ใช่มาม่านะคะ มาม่าเราจะ instant noodle ซึ่งอันนี้จะเป็น just noodle soup นะคะ ก็จะเป็นประเภทก๋วยเตี๋ยวหรือเฝอนั่นเองค่ะ ก็เป็นอาหารของประเทศอะไรคะอ่าเวียดนามค่ะ หรือจีนก็มีนะคะ เอาละเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกับอาหารที่มีชื่อว่า croissant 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 ก็คือครัวซองนะคะ เป็นเหมือนขนมปังชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้เลยของประเทศฝรั่งเศสนะคะ เราก็จะมักรับประทานกับ afternoon tea หรือเป็นมื้อเช้า breakfast ก็ได้นะคะ croissant ต่อไปค่ะกับ sushi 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 หรือซูชินะคะ ทับศัพท์เหมือนกันเลยซูชินะคะก็จะเป็นอาหารของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะอาหารแบบหนึ่งคำนะคะ เรามีโปะหน้าปลาต่างๆนะคะ หรืออาหารประเภททะเลก็ดีหรือมีเนื้อบ้างนะคะ เราเรียกว่าซูชิค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารประเภทสุดท้ายกันนะนะคะ นั่นก็คือ pizza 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 หรือพิซซ่าค่ะ ก็เป็นอาหารที่ใครหลาย ๆ คนชอบทานนะคะ เพราะรับประทานง่ายนะคะ พิซซ่าก็เป็นอาหารประจำชาติของอิตาลีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายหน้าเลยนะคะซึ่งหลายคนก็ชอบกินค่ะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องรู้เกี่ยวกับอาหารประเภทต่างๆ ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันดีกว่านะคะ ซึ่งการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ Students Book นะคะ ที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ไม่ยากเลยเติมคำลงในช่องว่างแล้วก็จับคู่ให้ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ เวลาส่งงานอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ก่อนส่งให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษเรื่อง Delicious Food เป็นยังไงคะ เรียนไปหิวไปใช่ไหม หลังจากเรียนจบนักเรียนก็สามารถไปรับประทานอาหารได้เลยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านฝึกออกเสียงและอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย see you next week สวัสดีค่ะ.